She Said สัปดาห์นี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่สนาม The Royal Golf and Country Club ค่ะ และธีมประจำสัปดาห์ก็คือคำว่า Lift Clean and Place นะคะ ซึ่งเป็นข้อกำหนดพิเศษนะคะที่ในการแข่งขันกรรมการอาจจะ ยกให้ใช้ได้นะคะ เพราะว่าบางครั้งบางคราวเนี่ยมีอาจจะมีสภาพสนามที่ชื้นเป็นพิเศษนะคะ เช่นอาจจะมีฝนตกข้ามคืนนะคะ ก็น้ำระบายไม่ทันก็อาจจะมีความชื้นมากเกินไป หรือว่าลูกเนี่ยติดดินขึ้นมานะคะ ก็อาจจะทำให้นักกอล์ฟเนี่ยตีลูกได้ไม่ค่อยดีนัก เพราะฉะนั้นก็เหมาะสมแล้วที่จะออกกฎ Lift Clean and Place ในวันนั้นนะคะ ก็หมายความว่าถ้าลูกอยู่ในแฟร์เวย์เนี่ยนักกอล์ฟก็สามารถ mark เอาขึ้นมาเช็ดแล้วก็วางได้หนึ่งครั้งนะคะ แน่นอนทุกๆคนชอบกฎนี้ เพราะว่าทุกๆครั้งลูกจะลอยเนียนสวยเป็นพิเศษนะคะ ก็จะทำให้การตีเด็ดลูกเนี่ยทำได้ง่ายนะคะ ทีนี้เราคงไม่สามารถที่จะรอให้กรรมการบอกกฎออกกฎ Lift Clean and Place ได้ทุกครั้งวันนี้เราจะมาฝึกวิธีการทำให้วงสวิงของเราเนี่ยมีความสามารถที่จะตีเด็ดลูกได้ทุกครั้งไม่ว่าจะลายแบบไหนนะคะ เจอลายลูกจมนิดนึงก็ยังรู้สึกว่าสามารถตีเด็ดลูกได้อ่ะมาเข้าสู่ สาม อย่างนะคะที่อุ๋ยคิดว่าสำคัญในการที่จะสามารถตีลูกให้ให้เด็ดให้โดนให้เนียนเน้นเน้นแน่นๆเลยนะคะ อย่างแรกเลยที่ข้ามไม่ได้เลยก็คือเรื่องของตำแหน่งลูกนะคะ เพราะว่าการจะตีลูกให้ เด็ดให้เหล็กสอดไปพอดีเนี่ย ตำแหน่งลูกต้องเหมาะสมกับเหล็กที่คุณใช้นะคะ อย่างเช่นถ้าจะตีเหล็กพวกจำพวกเวจเนี่ย แน่นอนคุณผู้ชมคงเคยได้ยินแล้วมุมปะทะเนี่ยมันจะเป็นมุมกดนะคะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งลูกควรจะอยู่ขวาของกลางหนึ่งลูก ถ้าเป็นเหล็กสั้นควรจะอยู่ประมาณกลางนะ ถ้าเป็นเหล็กกลางก็จะซ้ายของกลาง ตำแหน่งลูกจะอยู่ซ้ายของกลางหนึ่งลูก อันนี้ บวกลบได้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ถ้าเหล็กยาวก็ขึ้นหน้ามาอีก อาจจะอยู่ซ้ายของกลางสองลูก อย่างที่บอกค่ะตำแหน่งจุดปะทะเนี่ยสำคัญของแต่ละเหล็กไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเลือกตำแหน่งลูกให้ถูกด้วยนะคะ อย่างที่สองที่สำคัญมากๆเลยนะคะ และก็เป็นสิ่งที่อุ๋ยคิดว่า นักกอล์ฟสมัครเล่นหลายคนเนี่ยพลาดตรงนี้นะคะ ก็คือการที่เราไม่สามารถรักษา มุม มุมของแนวสันหลังได้นะคะ เพราะว่า ในกรณีที่บางทีลูกจมนิดนึงนะคะ หรือว่าลายไม่ดีเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือจิตใต้สำนึกเรารู้แล้วว่าช็อตนี้ตียาก เราก็ ไม่รู้ล่ะ ไม่ได้บอกให้ตัวเองทำแต่มันทำของมันเองก็คือการกระเด้งตัวขึ้นมา เพราะเหมือนเป็นการช่วยนะคะ ช่วยให้ลูกนั้นลอยขึ้น การที่แนวสันหลังเราเด้งขึ้นมาเนี่ย ทำให้เกิดปัญหาหลายอย่างนะคะ หนึ่ง น้ำหนักตัวเทมาข้างหลังนะคะ เทมาข้างหลังแล้วสองเนี่ยทุกอย่างอยู่ข้างหลังสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นตามมาหลังจากตำแหน่งนี้แล้วเนี่ยก็คือการ flip ข้อมือนะคะ flip มือเอ่อเพราะฉะนั้นการที่ เราอยากจะตีให้ลูกให้ไม้โดนลูกจังๆนะก็คงจะเกิดขึ้นยากถ้าเกิดไม้เราอยู่ในแนวนี้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำให้ได้ดีเลยเนี่ยก็คือเรื่องที่สองนี่แหละค่ะก็คือการรักษามุมของแนวสันหลัง ถ้าในมุมด้านหน้าเนี่ยนะคะก็ให้รู้สึกว่าแนวของกระดุมเนี่ย ไม่เสยขึ้นแบบนี้อันนี้อาจจะเกิดขึ้นเวลาตี driver แต่ว่านี่เรากำลังพูดถึงแฟร์เวย์นะคะการตีลูกให้กดนะคะเพราะฉะนั้น แนวกระดุมต้องตั้งตรงตามนี้ไม่เสยขึ้นนะคะถ้าเป็นมองด้านมุมนี้แนวกระดูกสันหลัง ก็ยังรักษาแนวตั้งแต่ตอน set up ขึ้น และลงนะคะให้อยู่แนวเดิมนะคะ อีกความรู้สึกหนึ่งให้รู้สึกว่าหน้าอก หรือกระดุมอีกเหมือนเดิมนะคะกระดุมเนี่ยตอน Impact ให้เขามองลูกกอล์ฟให้ได้ ถ้ากระดุม มองไปที่ต้นไม้อย่างนี้คือการเชิดตัวขึ้นมาแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ต้องฝึกบ่อยๆนะคะ ท่านี้จะยากนิดนึงนะแต่ว่าถ้าฝึกบ่อยๆ ก็น่าจะทำได้ดีขึ้นอย่างที่สามที่ต้องเกิดขึ้นถ้าเราอยากจะตีให้ผ่านให้ดีก็คือการเร่งซี่ขวาทั้งหมด ตั้งแต่ Impact จนจบนะคะอย่ามัวแต่ อยู่ข้างหลังอย่ามัวแต่ควักนะคะอย่ามัวแต่ flip นะคะ เมื่อเราลงมาอยู่ใน position นี้ได้แล้วก็คือ position ขอพูดภาษาอังกฤษว่า on top of the ball ก็คืออยู่เหนือลูกแล้วเนี่ยอย่างที่สามจะเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะก็คือการเร่งซี่ขวาทั้งหมดคืออะไรบ้าง ตั้งแต่ไหล่แขนมือสะโพกเข่าขาขวา เร่งให้ผ่านนะคะ เพราะว่าการที่เราจะตีให้ให้ผ่านได้เนี่ยก็ต้องใช้ speed นะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่สองเกิดขึ้นอย่างที่สามจะเกิดขึ้นง่ายขึ้นอีก แต่ว่าถ้าอย่างที่สองอยู่ในมุมนี้เนี่ย เราไม่นะไม่สามารถที่จะเร่งซี่ขวาไปได้สิ่งที่เร่งได้อย่างเดียวคือ ข้อมือกล้ามเนื้อมัดเล็กพยายามใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ทั้งซี่ขวา เร่งให้ผ่านนะคะก็เป็นสามอย่างนะคะที่ ฝากไว้นะคะตำแหน่งลูกให้เหมาะสมกับเหล็กที่จะตี ความรู้สึกว่าอยู่เหนือลูกเวลา Impact แล้วก็อย่าลืมอย่างที่สามต้องจบให้ได้นะคะก็คือ เร่งซี่ขวาให้หมดอย่าเก็บไว้นะคะปล่อยไปเลยนะคะขอบคุณอีกครั้งสำหรับสถานที่ในวันนี้นะคะในการถ่ายทำสนาม The Royal Golf and Country Club แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีไปฝึกสามอย่างนี้และขอให้ทุกคนตี ได้เนียนๆโดยที่ไม่ต้องใช้กฎ Lift Clean and Place เลยค่ะ
ช่วง He said She said สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง